ว่ากันว่าดีลคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยโอเล่กุนนาร์โซชาไม่ได้อยากได้ครับ อายุต้อง สามสิบหก แก่แล้วเอามาทำไมระบบทีมเสียหมด ต้องไม่ลืมนะครับว่า สาม เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้โรนัลโดยิงทุกนัดและทุกลูกสำคัญครับ อะไรกันแน่ที่ทำให้ระบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพังใช่โรนัลโดหรือเปล่า วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย สิงห์มอต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า ท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดง ติดต่อได้ที่ แอสไซ สิงห์มอต้า จัด สอง แมตช์ช่วงปลายปี ดวลเบอร์ลี่กับวูฟในบ้าน เคาท์ดาวน์และฉลองปีใหม่ที่เกาะอังกฤษ สนใจแอดไลน์ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและ อี พี นี้นะฮะ เรามาพูดถึงนักเตะที่ว่ากันว่าเอาละนะครับ เขาย้ายมาเราก็ดีใจกันมากนะครับ เขาคือไอดอลของเราในวัยเด็ก เขาคือ เอ่อ คนที่เป็นความหวังของเรา แล้วก็ใช้คำว่าอะไรดี เป็นคนที่เราฝากความหวังเยอะที่สุดในทีมก็แล้วกันนะครับ แต่มันก็มีปัญหาแหละว่าก็ถูกถูกสื่อถูกนักวิเคราะห์บางบางเจ้าในต่างประเทศในวิจารณ์ว่าเอ๊ะสรุปโรนัลโดเขามาแล้วก็คือปัญหาหรือว่ามาแล้วคือคนที่มาช่วยกันแน่นะครับกับคำพูดที่ว่าพี่โดมาแล้วทำลายระบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะ แต่ว่าเป็นการตั้งข้อสังเกต เพราะว่า ด้วยสไตล์การเล่นของคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าความเป็นตัวตนความเป็นตัวเองของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย มันทำให้ตัวของโรนัลโดเนี่ย เอ๊ะ เขา มาทำให้สมดุลการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันดีอยู่แล้ว ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่แน่นอนนะฮะ อันนี้แฟนบอลต้องแยกกันระหว่างความทุ่มเท ความเป็นสุดยอดนักเตะ ความเป็นระดับโลก ความเป็น world class ของโรนัลโด กับการเล่นที่มันเพี้ยนไปนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ คือเรื่องนี้ถ้าจะให้เริ่มพูดก็อาจจะต้องย้อนกลับมาพูดถึงสไตล์ของโรนัลโดแล้วก็สไตล์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ มาเริ่มที่สไตล์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ ก็มีคำถามจากแฟนบอลส่วนใหญ่ ว่าเอ๊ะระบบโซชาคืออะไร บอลโซชาคืออะไร เพราะว่าก็มีแฟนบอลอ่ะกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ปลื้มโซชาเท่าไหร่เขาบอกว่าเฮ้ยอยู่มาสามปียังไม่รู้เลยโซชาเล่นแบบไหน นะครับ ด้วยสไตล์ของโซชาก็คือการตัดบอล แล้วก็ เล่น โต้หรือว่า ใช้คำว่าเล่นเกมรุก โจมตีคู่ต่อสู้ด้วยจังหวะที่รวดเร็วหลังจากตัดบอลได้แล้ว อันนี้คือบอลสไตล์ของโอเลกุนนาร์โซชา นะครับ ซึ่งว่าตามตรงคือ จากไอบอลที่เขาเรียกว่า quick transition หรือว่าตัดแล้วโต้เร็วรุกเร็วเนี่ย การที่มันจะนำไปสู่ step ต่อไปก็คือ step ของการครองบอลนะครับแล้วก็เริ่มขึงใส่คู่ต่อสู้เนี่ยมันกำลังพยายามไปตรงนั้นอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่เร็วมากนักมันก็ยังไปช้าๆอยู่นะครับแต่ทีนี้อาวุธหนักของยูไนเต็ดเมื่อกี้เราพูดถึงว่าตัดบอลแล้วก็โต้เร็วหรือว่าตัดบอลแล้วก็รุกเร็วใช่ไหมครับ ฉะนั้นอาวุธตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเราไม่ได้บอกว่าเราแข็งที่สุดนะตรงนี้นะแต่เป็นอาวุธที่เราทำได้ดีกว่านี้เมื่อเทียบกับตัวเองก็คือการ pressing ยูไนเต็ดบีบ pressing ในฤดูกาลที่แล้วโอเคแหละมีแรชฟอร์ดมีกรีนวูดมีคาวานี่ นะครับอาจจะมีมาเซียลงเล่นในบางเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นวิธีในการบีบแดนบนนะครับพอบีบแดนบน ทำได้โอเคนะครับมีบรูโน่มาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติข้างหน้าบีบไม่ได้ก็จะมีทาง สองมิดฟิลด์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่มาช่วยบีบแล้วก็ตัดบอลได้นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วยูไนเต็ดอาจจะมีปัญหาในการเจาะทีมรับลึกบ้างนะเพราะเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ที่บอกไปไม่ใช่คู่มิดฟิลด์ที่จ่ายบอลแนวลึกได้เก่งแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเกมรับมันก็ยังไม่ได้แย่มากครับนี่คือสไตล์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีนี้มาต่อที่ความเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โรนัลโดกับวิธีการเล่นของเขาผมว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ pressing เลยนะครับเขาเป็นคนที่ pressing บ้างแต่ด้วยความที่โรนัลโดเนี่ยเขาจะ ใช้คำว่าถนอมพลังของตัวเองเพื่อให้ สามารถนำไปใช้ในจังหวะที่มันมีประโยชน์ที่สุดอันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดเป็นมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่ ยุคโซชาคือเป็นมาตั้งแต่ยุคของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วเมื่ออยู่ในแดนบนโรนัลโดไม่ได้วิ่ง press แบบบ้าคลั่งหรือ press แบบทุ่มเทมากอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต่างจากตอนที่เอดินสันคาวานี่อยู่ในสนามนะครับแต่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจังหวะที่เขาวิ่ง press ถ้าเขาวิ่งโอเคเขาจะอาจจะไปในลักษณะที่ว่าเฮ้ยแค่ไปบีบ นิดหน่อยนะหรือว่าไปบังทางบอลบังทางในการจ่ายบอลแต่ที่บอกไปคือจังหวะเขาจะไม่ได้ใช้เยอะแต่จังหวะไหนที่เขาต้อง sprint นะครับอย่างเกมที่เจออาตาลันตานะบอลยาวมาปุ๊บโรนัลโด sprint สุดชีวิตเลยอันนี้เขาเขาใช้พลังเต็มที่ โดเป็นคนที่ฉลาดในการ ใช้ speed เต็มที่ของตัวเองครับและเขาก็จะไม่ค่อยใช้ speed ที่เต็มที่ของตัวเองมากนักในการเล่น pressing ครับทีนี้เมื่อพี่โดเนี่ย press ไม่เยอะ นะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับมันเป็นสไตล์การเล่นแล้วก็ผมย้ำอีกครั้งว่ามันในการถนอมพลังของพี่โดนะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะจะเอาคนอื่นไป press แทนดีไหมมันก็ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเชื่อว่าสถิติในการ pressing ที่ไม่เยอะของพี่โดเนี่ยก็จะเป็นการบ้านที่ทีมโค้ชเนี่ยต้องนำไปปรับแก้ทีนี้การใช้โรนัลโดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ที่ทีมโค้ชนะครับว่าจะใช้ยังไงนะผมก็เลยมองว่าการที่โรนัลโดไม่ได้วิ่ง press เยอะนะครับมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะปัญหามันอยู่ที่ทีมโค้ชและทีมโค้ชก็ได้แก้บ้างแล้วในเกมเจออาตาลันตาสุดท้ายสิ่งที่โรนัลโดมีเราซื้อโรนัลโดมานะครับหรือทุกทีมที่มีโรนัลโดลงเล่นไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่ายูไนเต็ดเราเองก็ตาม เราไม่ได้เอาโรนัลโดมาเพื่อให้เขา pressing ถูกไหมครับ นี่ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เราซื้อโรนัลโดมา แต่ว่าสิ่งที่เราซื้อโรนัลโดมาเหตุผลนะครับ มันก็คือ match winner แบบเนี้ย ลูกโหม่งในเกมเจออาตาลันตา ลูกยิงในเกมเจอเอ่อบียาร์เรอัลนะครับ ประตูที่ทำได้ในเกมเจอกับเวสต์แฮม ในเกมเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ การทำประตูได้ในจังหวะที่ชี้เป็นชี้ตายนะครับ sense ball นะครับ การแนะนำสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆรุ่นน้องภายในทีม สิ่งเหล่านี้ครับ คือเหตุผลที่ทำให้เราซื้อคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนเข้ามาก็ตามนะฮะ ผมเชื่อว่านักเตะคนนั้นไม่ได้ไปทำลายระบบ แต่สุดท้ายทีมโค้ชและก็ผู้จัดการทีมจำเป็นที่จะต้อง balance ครับ แล้วก็ทำให้นักเตะคนนั้นน่ะเข้าไปอยู่ในระบบให้ได้ ฉะนั้นก็สรุปจากคำถามนะครับว่าโรนัลโดทำลายระบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า ผมไม่เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จริงๆเคยพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วนะครับ พี่โดไม่ใช่ส่วนเกิน พี่โดไม่ได้มาทำลายระบบนะครับ แค่เราต้องปรับให้เข้ากับพี่โดนะครับ ตอนนี้ทีมโค้ชกำลังพยายามทำอยู่ แต่ระยะยาวไหวหรือเปล่า ค่อยมาว่ากันนะครับ ทั้งหมดคือผีจับ อี พี นี้ อี พี หน้าครับ มาจัดยับทุกประเด็นเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ และเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า และ Real Fan Travel and Sports